ข่าวดีที่รอคอย แจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือน ห้าพัน บาท จะได้ตอนไหน และกลุ่มร้องทุกข์ใกล้จะได้เงินแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องถามกันเข้ามามากมายเลยนะคะว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือนจำนวน ห้าพัน บาทอีกเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารตรงนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าก็ได้เตรียมการกับการกระทรวงการคลังแล้วนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาในส่วนนี้ไว้แล้วนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ก็จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ในทันทีเลยนะคะ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิบเก้า ในรอบที่สองนะคะ สรุปแล้วนะคะว่าก็จะมีการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มมาอีกหนึ่งเดือน ก็ต่อเมื่อมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบที่สองนะคะ และก็นายธนกรนะคะยังกล่าวต่ออีกนะคะว่า ในส่วนของการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังและทั่วประเทศนั้น ก็มีมากกว่า สอง ล้านฉบับ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้ดำเนินการตรวจสอบคัดกรองใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ กระทรวงการคลังก็จะหามาตรการช่วยเหลือต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันก็อาจจะมีขลุกขลักบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย พี่น้องประชาชนพอใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อก กระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่ ตามยุทธศาสตร์ที่นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รองนายกรัฐมนตรี และนายอุตมะได้ให้นโยบายไว้ ซึ่งก็เป็นแผนงานและก็โครงการที่สอดคล้องตามยุค New Normal ที่ชัดเจนมาก ก็มั่นใจว่าจะสามารถพลิกฟื้นประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกติได้อย่างแน่นอน นายธนกรกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ